เป็นม่วง
สิบกิโล เราอยู่จุดที่สาม คลองน้ำ
ไม่เห็นไปเตอร์
มันไกลไปหรือเปล่าลูก
สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคย ช่อง Kowitchanel คลิปนี้เราสองคนจะพาท่านผู้ชมไปดูผีเสื้อ ที่บ้านกร่างแค้มป์ ตั้งอยู่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับผม ก่อนไปรับชมฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ไปชมกันเลยครับผม เรากำลังมุ่งหน้า สู่อุทยาน แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ชมวิวไปเรื่อยๆก่อนครับผม
อุ้ยทำทำไมทำท่าฝนจะตกจะเห็นผีเสื้อไหมเนี่ย
ที่มีรถ
อันนี้คือรถขึ้นเขาพะเนินทุ่ง รถแบบ เขาเหมาขึ้น สามวัน ตอนนี้ ถ้าไม่มีแดด ไม่เห็นผีเสื้อนะ
ตอนนี้เราเข้ามาที่เขตอุทยานแล้วนะครับผม จะทำการ แลกบัตรครับ
อุทยานค่ะ
ผ่านทางผ่าน
เอ่อ น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วเคยมา น่าจะคนละละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ได้ชมพู่มาครับร้อยหนึ่ง
ชมพู่นี้อะไรนะ เขาเรียกชมพู่อะไรนะ
ชมพู่อะไร
อันนี้หวานก็อร่อยนะคะ
ก็ปลูกเอง
นี่
เจ้าหน้าที่อุทยานปลูกเองครับ
นี
ร้อยห้าสิบบาท
่ มีค่าจอดรถสามสิบบาท แล้วก็ ค่าเข้าชม ค่า อ่า ไอ้นี่อุทยาน คนละหกสิบบาท โอ้ สวย
ตอนนี้เราเข้ามาใน จุดกลางเต็นท์บ้านกลางแล้วนะครับ
บ้านกร่างแค้มป์
บ้านกร่างแค้มป์ นี่ครับ เป็นอุทยาน เราขับขึ้นมาจากข้างล่างครับ ขับขึ้นมาเส้นนี้ครับผม จะเจอศูนย์บริการนักท่องเที่ยวฝั่งนู้นครับ แต่ก่อนจะไปขึ้นไปนั่นจะมี ป้ายอุทยานแห่งชาติที่กจจุดสี่บ้านกลางครับผม นี่ครับ นี่ครับ จุดบริการนักท่องเที่ยวอยู่นู่นครับผม ส่วน ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นไปดูผีเสื้อครับผม ไปชมกันครับ
นู่นอยู่ข้างบนนู้น
นี่เรามาจุด อุทยาน
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
บ้านกร่างแค้มป์อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครับ นี่เป็นที่บริการนักท่องเที่ยว
เข้าไปดูหน่อยไหม
เข้าไปดูรูปภาพก่อนนะครับ
นี่เป็นห้องนิทรรศการ ดูสิ
ชุมชนธรรมชาติ บ้านกร่างแค้มป์
นี่ไง
เป็นภาพที่เขาถ่าย
บ้านกร่างแค้มป์มีอะไรมีผีเสื้อ ดูนกดูผีเสื้อแล้วก็เดินป่าศึกษาธรรมชาติ เนี่ย เขาพะเนินทุ่งค่ะ นี่ไปดูทะเลหมอก พาเอ้ย เราจะได้เห็น ผีเสื้อหางติ่งสะพายเขียว นี่นะคะ เขาบอกว่าปัจจุบัน มีผีเสื้อไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิด นี่ค่ะ มีตั๊กแตนด้วย
ฤดูการท่องเที่ยว
อืม
ฤดูการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ชมทะเลหมอก บนจุดชมวิวเขาพนมทุ่งเดือนพฤศจิกาถึงเดือนกุมภาพันธ์ นี่
ตลอดปี พบง่ายที่สุดเดือนพฤศจิกถึงกรกฎาคม สำหรับใครที่สนใจนะคะ มาเที่ยวบ้านกร่างขึ้นไป ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ ก็ไปดูทะเลหมอกที่เขาพะเนินทุ่ง
แต่ว่าเราเราจะไปดูผีเสื้อนู่นครับข้างล่างครับ ไปชมกันเลยครับผม ตามมาครับ นี่เป็นเป็นลำธารใกล้จุดกลางเต็นท์นะครับ
อืม
ปีนี้น้ำน้ำน้อยมาก
น้ำน้อย ปีปีที่แล้วน้ำอ๋อเราอาจจะมานี่ไงนี่มันเพิ่งต้นมีนาใช่ไหม
ไปเที่ยวคนเลย
ใช่นี่เหรอ
ไปไปไปเดี๋ยวพี่เติ้ลพาไป จะจะเจ็บแค่ ไม่เคยไปเที่ยวเลย
มันไกลไปหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม มันมันมันกล้องไม่เห็นเกาะต้องเห็นไกลๆ มันกลางเห็นตาขาว
อืมตอนนี้ ขับขึ้นไปดูผีเสื้อนะคะ จะมีไหมนะ ไม่มีแดดเลย
ตอนนี้เราขับมาถึง ลำธารที่หนึ่งแล้วนะครับ ผู้ผู้คนเล่นน้ำเยอะเลยครับผม ลำธารที่หนึ่งนี่ยังไม่เจอผีเสื้อเลยครับ ชมบรรยากาศไปรอบๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะขับต่อไปที่ลำธารที่สองครับ ไปชมกันครับ ตอนนี้เราขับมาถึงลำธารที่สองแล้วนะครับ ครับ ลำธารที่สองทางจะชันๆหน่อยนะครับ ท่านใดที่มาก็ขับรถระมัดระวังด้วยนะครับผม นี่ครับลำธารที่สอง มาฤดูนี้น้ำ ยังไม่เยอะนะครับ ของเดือนมีนา วันหยุดยาวครับผม ลำธารที่สองยังไม่เจอผีเสื้อนะครับ รู้สึกว่า ถ้าแดดไม่ออกผีเสื้อจะไม่ออกมานะครับ เดี๋ยวเราขับต่อไป ไปดูที่ลำธารที่สามกันเลยครับผมไปกันครับ ชมบรรยากาศต้นไม้รอบๆไปก่อนนะครับผม ผีเสื้อยังไม่ออกมาให้เห็นครับ ตอนนี้ผมขับมาถึงลำธารที่สามแล้วนะครับผม ลำธารที่สามน้ำก็ไม่เยอะครับ ทางอาจจะชันหน่อยๆทางลง ลำธารครับ น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราจะขับไป ที่ทางขึ้นเขาพะเนินทุ่งนะครับผม ไปด้านหน้านะครับ ยังยังยังไม่ได้ขึ้นเขาพะเนินทุ่งนะครับผม
เรามาถึง
ไปชมกันครับ
จุดทางขึ้นเขาพะเนินทุ่งนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางขึ้นเขาพะเนินทุ่ง จะมีเวลาบอกนะครับ เวลาขึ้นช่วงเช้า จากบ้านกลางไปตีห้าถึงแปดโมงครับ เวลาลงก็เก้าโมงถึงสิบเอ็ดสามสิบ ช่วงบ่ายก็สิบสามถึงสิบห้า เวลาลงสิบหกถึงสิบเจ็ดครับผม นี่ครับมาดูเส้นทางครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาขึ้นไปเขาพะเนินทุ่งครับ นี่ครับทางขึ้น ทางขึ้นอย่างนี้ครับ กี่กิโลนะ ไม่บอกกิโล
ท่านผู้ชมครับผม ตื่นเต้นมากเลยครับ ระหว่างเราขับรถกลับมา ผ่านลำธารที่สาม มาเจอผีเสื้อกำลังออกมาให้ได้รับชมที่ลำธารที่สองครับผม สวยงามมากครับ มากเลยครับผม ไปรับชมกันเลยครับ ผีเสื้อที่อุทยานบ้านกร่างนะครับ ปัจจุบันมีมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิดครับผม นี่ครับด้านหน้าผีเสื้อมีตัวลายสีเหลืองสีขาว เต็มไปหมดเลยครับผม เรามาถูกจังหวะพอดีครับผม ไปชมคลิปยาวๆกันเลยครับ ไปกันครับท่านผู้ชมครับ มีเสียงธรรมชาติบำบัดจิตใจจริงๆครับผม นั่งดูผีเสื้อแบบสบายใจฟังเสียงธรรมชาติกับป่าเขาครับ
แต่มีเยอะตอนนี้
ชมกันจุใจแล้วอย่าลืมกดติดตาม ช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้มาดู ผีเสื้อที่บ้านกร่างแค้มป์นะครับผม ท่านใดที่สนใจ ก็จะมี ราคาจะมีค่าจอดรถ สามสิบ บาทครับผม ที่หน้าอุทยานครับผม แล้วก็จะมี ค่าคนเข้า คนละ หกสิบ บาทครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถมาได้นะครับ วันหยุดหรือวันธรรมดาก็มาได้ครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ ไว้ด้วยนะครับ ไว้ชมคลิปต่อไป คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ